กขคจ เป็นโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยการสนับสนุนเงินทุนระดับหมู่บ้าน มอบอำนาจ หน้าที่ ความรับผิดชอบ ให้ประชาชนในหมู่บ้าน ในการบริหารจัดการเงินทุน ให้หมุนเวียนในหมู่บ้านอย่างยั่งยืน กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ บ้านทุ่งพัก หมู่ที่ เก้า ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ได้รับสนับสนุนงบประมาณจัดตั้งกองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ จากกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นเงินจำนวน สองแสนแปดหมื่น บาท
ครั้งแรกที่ไปยืมเงินกขคจนี้มานั้น เป็นเงิน แปดพัน บาท ได้มาซื้อแม่แพะแม่เป็นแม่พันธุ์ตัวแรกก็เลี้ยงมาได้ลูกสองตัวขายลูกแพะนั่นแหละไปใจ เงินที่ยืมมาตอนนี้มีอยู่ห้าหกตัวที่เป็นแม่พันธุ์แต่อีกอย่างหนึ่งผมสามารถเลี้ยงชีพมีเงินที่จะจ่ายใช้ในบ้านรวมทั้ง สามารถเอาไปจ่ายคืนเงินที่ยืมมาได้
อ่าเพิ่นได้ไปยืมเบี้ยของเขาก็จอมาจำนวนหนึ่งแปดพันอ่าเอามาต่อยอดของในร้านไงจากแต่ว่าเพิ่นมีทุนอยู่น้อยของในร้านเพิ่นจะมีน้อยพอได้เบี้ยก้อนนี้มาอ่าเพิ่นจะได้ต่อยอดไปเยอะจากแต่ว่าเพิ่นมีของเล็กจะได้เป็นของมากขึ้นจากที่เบี้ยเขาประมาณเดียวเขาก็เขาจะให้มาทุนตรงนี้มาดอกเบี้ยมันไม่มีใช่ไหมก็โอเคมันก็ดีว่าแต่ว่าเออเรายืมดอกเบี้ยเข้ามาคือเราได้ต่อยอดได้ได้เยอะแล้วก็ทุนที่เราให้เขาก็คือว่ามันก็หายขึ้นโดยการที่ไม่มีดอกเบี้ยคือนึงเราว่าเป็นกำไรได้ทำส่วนอื่นได้ใช่ไหมโอเคก็คือดีขึ้นค่ะเขาก็จะ
ก็ได้เข้าไปยืมเงิน แปดพัน บาท เอามาลงทุนเกี่ยวกับเครื่องมือ ซื้อเครื่องมือเพื่ออำนวยความสะดวก ซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการซ่อมรถ การที่เราได้มีเครื่องมืออุปกรณ์ใหม่ๆ ก็มันเป็นการง่ายต่อการซ่อมเครื่องจักร ก็ช่วยทุ่นแรงทุ่นลูกน้องอะไรไปก็ได้เยอะ หาได้เงินทุนมาโดยไม่ต้อง มีการเร่งรัดให้คืน แล้วก็ไม่มีดอกเบี้ย
ที่เราประสบความสำเร็จนะครับหน่วยงานของพัฒนาชุมชนนะครับไม่ว่าอำเภอจังหวัดนะครับจะลงมาให้คำปรึกษานะครับกับทีมงานคณะกรรมการแต่ละชุดโดยตลอดให้คำปรึกษาให้คำแนะนำโดยเฉพาะในเรื่องของการนำเสนอโครงการการ ให้กู้ยืมเงินนะครับจะแนะนำคณะกรรมการแต่ละชุดโดยตลอด
จากผลสำเร็จในการพัฒนาชุมชนบ้านทุ่งพัก เป็นหมู่บ้านที่มีการขับเคลื่อนการพัฒนา มีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ให้การสนับสนุน ส่งเสริม ตรวจสอบ ติดตามการดำเนินงานแก้ไขปัญหาความยากจน จึงนำไปสู่ชุมชนน่าอยู่อย่างยั่งยืน